หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะเพจ Stadium ไทยนะคะโพสต์ภาพชุดพิธีการสำหรับนักกีฬาไทยเดิมที่จะสวมใส่เข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 ก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเกี่ยวกับชุดนี้มากกว่า 4,000 ครั้งแล้วค่ะส่วนหนึ่งเป็นมุมมองจากคนดังนะคะในแวดวงการออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไทยเขาก็คอมเมนต์กันตรงไปตรงมาค่ะอย่างเช่นครูไก่สุรัตน์จงดาผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทยก็จี้ไปตรงๆนะคะว่าชุดไทยแบบนี้เรียกชุดลุงสสหรือชุดนายกอบต. บิวตี้โรสค่ะดีไซเนอร์สายภาพแพรวาประยุกต์ก็เสนอความเห็นเอาไว้ว่าอยากให้ผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานตรงนี้เล็งเห็นศักยภาพของเด็กไทยปัจจุบันว่าช่างตัดผ้านักออกแบบมีความสามารถมากกว่าชุดนี้ส่วนคนที่เม้นสั้นๆว่าพังมากแต่ก็ได้ขยายความพร้อมเสนอทางออกอีกครั้งในเพจ Facebook ของตัวเองคือนักออกแบบเครื่องแต่งกายไทยครูบิ๊กพีรมนชมทวัฒน์นะคะที่ผ่านมาแล้วค่ะทั้งงานออกแบบเครื่องแต่งกายโขนงานละครย้อนยุคและโฆษณาร่ายยาวพร้อมกับแคปภาพวงให้เห็นไปเลยอะไรเป็นจุดพลาดของการทำชุดไทยนิยมค่ะ ครูบิ๊กขยายความให้ไทยบันเทิงฟังนะคะว่าแม้ชุดพิธีการปีนี้จะคิดต่างจากเดิมเพิ่มเติมจากสูตรสีเรียบให้มีลวดลายของผ้าไทยใช้ทั้งผ้าไหมและตกแต่งด้วยมัดหมี่แต่เมื่อคิดจะเล่นกับชุดไทยก็ต้องทำให้ถึงค่ะโดยเฉพาะเรื่องแพทเทิร์นนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชุดดูไม่สมวัยและส่งให้บุคลิกของนักกีฬาดูไม่สง่างามค่ะ
ที่ทางคณะกรรมการโอลิมปิกไทยเลือกก็คือแนวอนุรักษ์นิยมคือใส่ชุดที่มันเป็นชุดประจำชาติโครงเสื้อแบบชุดไทยพระราชทานของผู้ชายเอามาใช้โดยปรับใช้ให้ใช้ผ้าไหมแล้วก็ผ้าลายผ้าไหมเรียบกับผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นลายขอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะมาแนวทางอนุรักษ์แล้วเนี่ยมันต้องพอดีตัวครับ มันถึงจะสวยงามดูสง่ามีราศีเหมาะกับความเป็นไทยที่เป็นความโก้ความสง่า คือถ้าเกิดไซส์มันผิดเนี่ยมันก็คือพัง มันดูไม่สวยไม่เท่ไม่งามไม่เข้ากับรูปร่าง คือมันไม่ใช่แค่ชุดเสื้อไทยแล้วใส่ยังไงมันจะดูดีนะมันต้องพอดีตัวครับมันมีกฎเกณฑ์มันมีกรอบของมันอยู่ถ้าเกิดจะคิดแบบติดอยู่ในกรอบก็ต้องอยู่ในกรอบให้ครบ
ยังมีอีกหนึ่งโพสต์ที่แสดงความเห็นไว้น่าสนใจค่ะเป็นมุมมองดีไซเนอร์ดังหิรันกฤษภัทรบริบูรณ์กุลนะคะเจ้าของผลงานตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ที่ได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Miss Universe 2015 ลงทุนตื่นเช้ามาตัดต่อภาพดาราฮอลลีวูดใครคะทิโมธีชาลาเม่ค่ะตัดลงไปในชุดเจ้าปัญหานี้เลยและบอกว่าพยายามให้โอกาสผู้ออกแบบโดยการตั้งคำถามว่าหรือปัญหาอยู่ที่อคติของเราและมองว่าเสื้อบางแบบเหมาะสมกับบางคนและบางโอกาสเท่านั้น และนี่เป็นหนึ่งโอกาสที่ดีที่สุดในการผลักดันนักออกแบบไทย แฟชั่นไทย ผ้าไทย ซึ่งในมุมของครูบิ๊กก็คิดคล้ายกันนะคะ ว่าแม้เป็นเวทีกีฬาค่ะ แต่ก็สามารถจัดเต็มเรื่องแฟชั่นส่งออกซอฟต์พาวเวอร์เรื่องผ้าไทยได้ และเชื่อว่าในอนาคตหากมีการขอความร่วมมือค่ะ ก็มีนักออกแบบไทยเต็มใจที่จะช่วยด้านการออกแบบอย่างแน่นอนค่ะ
เวทีนี้ถือว่าสำคัญมากครับ เพราะมันเป็นโอกาสที่จะนำเสนอ ภาพลักษณ์ branding ของประเทศไทยในยุคปัจจุบันไปสู่
อืม ค่ะ
เวทีโลก แล้วคนทั้งโลกจะได้เห็นในเวลาแบบภายในประมาณ 60 วินาที ที่จะได้ airtime ในการถ่ายทอดสดทั่วประเทศทั่วโลกอะครับ ซึ่งมันสำคัญมากในการสร้างความประทับใจในเวลาอันจำกัด
ค่ะ
แล้วมันต้อง impact มาก ๆ เลยในการที่จะทำให้ภาพลุก ออกไปในการถ่ายทอดแล้วมันต้องชัด เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเป็นส่วนสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
จริง ๆ แล้วมันต้องใช้ ดีไซเนอร์ จริง ๆ แล้วควรจะระดมพลดีไซเนอร์เก่ง ๆ ของเมืองไทยหัวกะทิของเมืองไทยมาช่วยกันออกแบบ คนที่มีความสามารถเยอะแยะเลยที่เขาจะยินดีมาช่วย ในราคาที่มันไม่ต้องแพง
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีคนอยากทำให้ เพราะมันคือทุกคนรักประเทศไทยรักชาติบ้านเกิดของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะค่ะ
ไม่มีใครอยากให้ประเทศไทยออกไปดูไม่ดีในสายตาโลกหรอกครับ
อืม
แม้ชุดพิธีการจะเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์นะคะ แต่ในส่วนของชุดนักกีฬาค่ะ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ก็ดูจะมีกระแสที่ดีมากๆ กับคอลเลกชันที่ได้แรงบันดาลใจจากแหล่งมรดกโลกบ้านเชียงค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้สนับสนุน และศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่สร้างสรรค์ลวดลายจากแหล่งโบราณคดี อายุกว่า 5,000 ปี ให้มีความร่วมสมัยนะคะ ซึ่งครูบิ๊กพีรมนเองก็เสนอไว้ว่า อย่าให้ใช้เสื้อวอร์มจากเซตนี้ในการร่วมขบวนพิธีเปิดแทนชุดพิธีการค่ะ